สวัสดีค่ะทุกคนดิฉัน พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ Coss Moss ค่ะกับเกม The Sims สี่ ค่ะคุณ เราจะมาต่อกันจากที่รอบที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จวันนี้เราเราจะมาแบบ เอ่อ เอ่อทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ แต่ก็ใดๆอื่นก่อนนั้นเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ ผู้ชายค่ะคุณ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะคะ วิหล่อจังเลยอ่ะฉันชอบแบบนี้มากเลยหนุ่มแบบ คล้ำแดด
Ah, dag dag.
สวัสดีฉันบาร์บี้ คุณชื่อใครเหรอ คุณชื่ออะไรเหรอ มาโค ฮะ มาโคลง สวัสดี วันนี้เป็นยังไงบ้างน่ะ คุยกันเรื่องอะไรเนี่ย หล่อจังเลยอะเนี่ย สเปคเลยนะ หนุ่มแบบ ไทยบ้าน ดำแดด เล่ามุกตลกสิ เราเป็นคนตลก อ้าว เอ็ม เอ็ม เอล ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันควรไปได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราพาสำรวจบ้านของเรานะคะ ตั้งแต่ที่แบบ อี พี หนึ่งนี่เรายังไม่ได้สำรวจบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสำรวจบ้านกัน และอีนี่เป็นใครเนี่ย มาเดินอะไรบ้านฉัน อืม อ่า ดูสิ อุ้ย สวยนะ ห้องครัวหนึ่ง ไม่มีห้องรับแขก ห้องกินข้าว น่ารัก วิน่ารักนะ ดูสิ แล้วมีห้องน้ำหนึ่ง โอเค แล้วก็ห้องนอนหนึ่ง มีระเบียงด้วยค่ะคุณ อ้าว เดินไปที่ระเบียง เออ อุ้ย สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะต้องแบบ มาว่ายน้ำเล่นนะคะ แต่อันดับแรกคือ เดี๋ยวเราต้องเอาหมวกลุงลังนี้ออกก่อนค่ะ ไม่มีกระจกเลยเหรอ อันนี้ไง อ่าฮะ เปลี่ยนแปลงซิม อืม เอาหมวกออกเลยค่ะ เกะกะ แล้วเดี๋ยวทรงผมนะคะ ไปเป็นทรงประจำตัวของดิฉันอยู่ไหนล่ะ อู้ ลากูดูน ไฮบาร์บี้ ไฮสวัสดี โอ้ ฉันจะต้องทำงานแล้ว แต่เรายังไม่มีงานเลยอะ เดี๋ยว อุ๊ย คลิกสมัครงานสิ เอ้ย โทรหาโทรศัพท์ได้เลยเหรอ เออ เลิศนะ สมัครงานค่ะ โอ้ อุ๊ย มันหางานได้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ อย่าแบบ ไม่ค่อยเหมือนเสน่ห์ ไปเลยฮะ อาชีพ อาชีพพาร์ทไทม์ ไม่เอา เราเอาแบบ เอางานประจำเนาะ เราชอบศิลป เราชอบดนตรี เราก็จะเป็นแบบ ไหนล่ะ ไม่ ไม่มีนักดนตรีเหรอ ไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่เลยฮะ การบันเทิง อ่า เนี่ยแหละ เรียบร้อย ได้งานแล้ว โอ้ เร็วจัง อ่า มาเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะคุณ อันนี้อะไรอ่ะ ตรวจสอบกับดัก ดูสิมีปลาไหม โอ้ย ทำไมเป็นชุดว่ายน้ำเป็นชุดนี้ล่ะ ฉันอุตส่าห์ตั้งเซตไว้สวยๆนะ มันคืออะไรอะ กับดักติดตั้งแล้วไม่มีปลา อุ๊บ เวรกรรม อู้มาที่พื้นที่ส่วนกลางดีกว่า เดิน วี เดินทางกลับมาโครได้เหรอ เดินทางกับมาโครมาเลยค่ะ อ้าวมาแล้วแค่คุณว้าย มาโค ไฮ อ้าว เช็คอินที่มาโคร เราต้องเช็คอินก่อน กูต้องเช็คอินก่อนค่ะ ตามไปค่ะ ตามไป ตามไป ไฮ สวัสดี
Falabalom.
ไฮ สวัสดีค่ะมาโค
Ooh, Harpin.
ให้กูเช็คอินก่อน เออ เดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนเนาะ
Ah.
ถามเรื่องเกี่ยวกับอาชีพได้ไหม
Uh-huh.
อ้ายสวัสดีมาโค ทำอะไรอ่ะไม่คุยล่ะ ไม่คุย ล่ะคะ
Marie Poshima?
พี่พชิมะ
Oh.
และอีนี่เป็นใครเนี่ย ดูมัน ดูมันมองแรงมาก
Stabo. Ebesri.
แรงมาก มันแบบ
Oh.
Nerval Wanji.
เมื่อกี้มันมองฉันแบบแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปเลยนี่ยะ
Farik, Ralph, Illinois.
Glep.
Gosha Shanoi,
Burbadoy.
Bacha.
Gogatuni.
Shibi Lurky. Mola.
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปจากมาโคของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันต้องไล่มัน อยู่ไหน ไล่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 
Oh, Hubna?
What?
ทำตัวหยาบคายค่ะ
Lupin?
เออ
Shibo.
ไปให้พ้นนะ
Shanoi Hargreep.
Oh, Shapey Bully.
Samay. Oh, Ardul.
ไปให้พ้น ดูมัน ไปเลยนะ
Junkie Flip.
เออ ไป ออกไป
Gretna Quinn.
Huh.
Paguna de Roy.
เราจะดูชาเรื่องดนตรีกันดีกว่านะคะ มาโค
Bobanef?
อุ้ยตายแล้วความสนุกสนานนรกนงค่ะ เราชวนมาโคไปเล่นกันดีกว่า
Ah.
Exay.
เล่นอะไรดีอ่ะ
Marie Poshima?
มันมีอะไรให้เล่นไหมอ่ะ เดี๋ยวดูซิ
Oh, Tinquil.
เล่นไม่มีอะไรให้เล่นเลยเหรอ แล้วเรื่องดราม่ามอบอะไรนี่ไงสนทนาเรื่องความฝัน
Belarus. Yabakoi.
อ้าชิงช้า นี่ไงเดี๋ยวเราขอให้แบบ ขอให้แกว่งชิงช้า เราก็ต้องขอให้มาโคมาแกว่งชิงช้าให้เรา มาโคไปไหนล่ะ โอ้โห ไม่สนใจเลย ดูมัน ดูมัน มันไป มันไปนี่กับคนอื่นน่ะ เขาไม่ลงเสน่ห์ฉันหรอ ฉันไม่สวยตรงไหน นี่คุณผู้ชมดูหน้าฉัน ฉันไม่สวยเหรอ หรือมันยังไง เขาไปถึงสนใจผู้หญิงอื่นมากกว่า เอาเถอะได้เวลาว่ายน้ำ ว่ายน้ำก็ดีกว่าเนาะ ว่ายน้ำเล่นก็ดีกว่า ช่างมัน ผู้ชายไม่สนใจเราอะ แล้วนี่ชุดว่ายน้ำเราจริงๆเหรอ แล้วที่กูเลือกอยู่ตั้งนานนี่คืออะไร เราเปลี่ยนเป็นชุดนี่ เดี๋ยวนะ ชุดว่ายน้ำเนี่ยคือกูก็เลือกแล้วไง ปรึง เออ อีดอกเปลี่ยนทางตากลางน้ำเลยเนาะ อ่ะว่ายน้ำเล่นก่อนนะคะคุณผู้ชม ว้ายมีเรือด้วย ล่องเรือ อ่าฮะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เฮ้ย อากาศดีจังเลยนะคะคุณ เออเหมาะสำหรับการว่ายน้ำเล่นมากๆเลยนะคะ อ้าย ไม่มีเพื่อนเลยเหรอ ตกใจกลัว ฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้น เป็นโรคกลัวทะเลเหรอ อ่าผ่อนคลายผ่อนคลายกันดีกว่า ตายแล้วเป็นเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเปราะบางนะคะ เป็นโรคกลัวทะเล อ่ะผ่อนคลาย โอ้โหมึงกระโดดหน้าด้านๆอย่างนี้เลยเหรอ ฮะได้เวลาผ่อนคลายกันแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรางีบสักแป๊บหนึ่งเนาะ อุ๊ยตรงนั้นมีน้ำตกด้วยอะเห็นไหมนั่นอะ โอ้ยเลิศมากเลยค่ะ โอเค อาบแดด อาบแดดด้วยสักนิดหนึ่งนะคะอาบแดดค่ะ อาบแดดสิอาบแดด เออเอ้ยให้ผิวสีแทนนะคะ ว้ายดูสิการขับถ่ายกับไอ้นี่หมดแหละ ฉันต้องเริ่มกลับเข้าฝั่งแหละได้เวลากลับบ้านโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปขับถ่ายเนาะขับถ่ายเลยค่ะ ไม่สนใจหรอกจ้ะฉันไม่สนใจผู้ชายตอนไหนแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันปรุงอาหาร มีอะไรให้ปรุงบ้างเกี๊ยวซ่ามังสวิรัติ ชีสย่างเอาแบบ เค้กข้าวคุไรอ่ะ ได้เวลาไปกินข้าวแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะมาทำกับข้าวกันดีกว่า ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเลยนะเราเนี่ย ปึ๊บใส่อะไรลงไปนะฮะ ไม่สนใจกับการทำกับข้าวนะเหมือนตัวนี้เหมือนในชีวิตจริงฉันเลยนะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวเราอบเค้กสักแป๊บหนึ่ง เออเนาะเราต้องมีเสียงเพลงแล้วนั่นอะไรอ่ะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนเนาะ เราควรจะต้องมีไอ้นี่เนาะเดี๋ยวนะ สิ่งของ อันนี้ห้องน้ำห้องนอน ห้องนั่งเล่นอ่ะนี่ไงเจอแล้ว ว้าฉันอยากได้แบบ เอาแบบไม่ต้องแพงมาก เออฮะ ไง เดี๋ยวนะโต๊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 ะเราต้องมีโต๊ะก่อนเนาะ โอเค อ้าว อ้าว อ๋อ what เออ แล้วก็ซื้อมันเลยค่ะ เอาแบบถูกๆเออ เอาอ้อยไม่ใช่ no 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 แล้วก็อย่าลืมไปล้างจานด้วยนะจ๊ะตัวฉัน อะไรเนี่ยรสชาติอาหารไม่อร่อยตู้เย็น กินตู้เย็นราคาถูกอุ๊ยดอกแรงนะ กินตู้เย็นราคาถูก เราเปิดเพลงไว้ดีกว่าเนาะ เปิดเพลง อาร์ แอนด์ บี อีดอกจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เออ เปิดเพลงไว้นะคะ ตัวละครเราจะได้มีความสุข เฮ้ย ผ่อนคลายขี้เกียจ เดี๋ยวนะ เรามีโต๊ะไอ้นี่ไว้สักหน่อยดีไหม เรามีเก้าอี้ไหม เดี๋ยวนะ เก้าอี้ อ่า เจอแล้ว แต่ว่าแบบนี้ อุ้ย สี่ร้อยเลยเหรอ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ห้าสิบอ่ะ ได้อยู่ มีสีไม้ไหมคะ นี่แหละ อัปเดต อ่ะ เดี๋ยวเรามางีบกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะรู้สึกว่าร่างกายนี้เราเพลียมาก อ่ะ หลับไหลค่ะ ได้เวลาหลับไหลก่อนนะคะ อ่ะ ตื่นแล้วค่ะ เฮ้ย สลึมสลือ สลึมสลือค่ะ ว้าย ตื่นมาแล้วก็มืดเลยนะคะคุณ เรานี่ก็เป็นคนที่แบบฮาลูฮาลาเหมือนกันเนาะ เอาจริงๆ อ่า แล้วทำไมหล่อนไม่จับเอาไว้ดิยะ เฮ้ย หล่อน นี่ไม่ได้เรื่องเลยอะล่ะ ฮะ เราต้องอบอีกเหรอ อ๋อ เกี๊ยวเนาะ เฮ้ย รู้สึกมั่นใจ ว้าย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  ดับไฟด่วน ดับไฟ หยุดตกใจก่อน ดับไฟเร็วๆ อ้าย ใครอ่ะ แล้วมาทำอะไรในบ้านของฉันกันยะ What เงินประกันเหรอ นี่ ออกไปจากบ้านของฉัน โอ้โห เงิน เงินสำเดี๋ยวนะ เงินไอเนี้ยแค่แบบสองร้อยกว่า แล้วคือเราต้องซื้อทดแทนอีกแบบ อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้ โอ้โห ยังไม่ได้เลยอะ เตาอาหาร ว่างเปล่า อ้าว คืออะไรคะ เฮ้ย ทำไมเราเดินทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ เมื่อกี้ น่าจะบั๊กนะคะ โอ้ย หิวแล้วอะ เอาเป็นแช่ชีสย่างแล้วกัน วันๆนี้กูจะต้องเจอกับอะไรบ้างเนี่ย ดูสีหน้าตัวละครกู กินค่ะ กินก่อนนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย The sun อ๋อ ตอนนี้น่าจะประมาณห้าทุ่ม เกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องได้เวลาไปนอนก่อนนะคะ ไปค่ะ นอนกันค่ะ เฮ้ย โอเคค่ะคุณ อ่ะ อุ้ย ไม่ให้กูพูดอะไรเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา move on ไปตอนเช้าเลยนะคะ อ๋อ morning ค่ะคุณ อะไรเนี่ย อย่าวิตกมากค่ะ ไปค่ะ เข้าห้องน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แปรงฟันค่ะ เพราะว่านี่ตอนกี่โมงแล้วเนี่ย อุ๊ย เจ็ดโมงเช้าแล้ว ว้าย เดี๋ยวเราต้องไปทำงานตอนเก้าโมง โอ๊ย ตาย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  ใกล้จะได้เวลาทำงานแล้วว่า แล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย อ่ะกินข้าวก่อนค่ะ ว้ายไปทำงานไปทำงานไปทำงานเร็ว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  ฮะนี่กูเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ อุ้ยชุดไม่สวยเท่าไหร่เลยเนาะ ไปค่ะไปทำงานแล้วเราไปทำงานยังไงล่ะ มึงเดินออกจากบ้านหน้าด้านๆอย่างนี้แล้วก็ไปทำงานเลยเหรอ อ๋อ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะได้ตังค์มาสองร้อยเฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะไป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 อาบน้ำกันดีกว่า เอาละ เราซื้อมาแล้วค่ะ ฝึกฝนร้องเพลงอ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะฝึกฝนร้องเพลงกัน ดูจากหน้าที่ไม่ไม่ไว้วางใจ อ่าฝึกไปค่ะ แต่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 เฮ้ เฮ้ เย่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  เฮ้ เดดีเดดีเดดีเด เดดีเดดีเดดีเดเฮ้ ดาดา ถ้ามีถ้าใครอยากเห็นดิฉันเล่น The Sims สองนะคะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่ตอนนี้คือเรามาทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ซุปเค้กข้าวหั่น ตอกกู มันไม่ค่อยไอ้นี่เลยเนาะมันก็เหมือนแบบซุปข้าวโพดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อ่ะกินข้าวกินข้าวกันดีกว่าค่ะ แต่งกันในตอนก็กลางคืนแล้ว วันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะคะเราต้องไปหาข้อมูลเกี่ยวกับนางเงือกด้วยค่ะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาปิดเอาละค่ะคุณเดี๋ยวเราวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนเนาะเราไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับนางเงือกถ้ายังไงใครมีวิธีการเป็นนางเงือกก็บอกดิฉันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเริ่มเดี๋ยวค่อย อี พี หน้าเราเริ่มใหม่ค่ะว่าเราจะเป็นนางเงือกกันยังไง เฮ้ยหนทางการเป็นนางเงือกที่ช่างลำบากลำบนเหลือเกินนะคะจริงๆกูสร้างเสร็จนี่ก็จบแล้ว โอเคค่ะคุณยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะคุณบ๊ายบายตัวละครกูง่วงแล้วค่ะ